ศาลพิพากษายกฟ้องคดีหมายเลขดำที่ อห้าหกสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องว่านางสาวนันทนานันทวโรภาส สวไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยถ้อยคำว่านางแดงกองมา สวด้วยกันเป็นโจทก์ยื่นฟ้องคดีกรณีจำเลยให้สัมภาษณ์ประเด็นคนขายหมู ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วโจทก์เบิกความประกอบเอกสารว่าตามวันเวลาตามฟ้องจำเลยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการเกลี่ยอันนี้เช่นเดียวกันดิฉันเองสอนและทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเมืองมาโดยตลอดดิฉันถูกโหวตให้ออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะได้คนขายหมูเข้ามาอยู่ในคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองค่ะจากผลการโหวตของผู้ที่สมัครเข้ามาก็ใช้เสียงข้างมากเช่นเดิมซึ่งตรงนี้ก็ขอฟ้องประชาชนนะคะว่ากระบวนการในการคัดสรรผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการไม่ได้เป็นไปตามฐานหรือว่าโปรไฟล์ประวัติกลุ่มของคนที่สมัครเข้ามาเป็นสวเลยแต่ใช้วิธีการกระบวนการคือใช้เสียงข้างมากในการโหวตและสื่อมวลชนนำเสนอข่าวให้ประชาชนรับทราบทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อโซเชียลศาลเห็นว่าโจทก์และจำเลยต่างเป็นสมาชิกวุฒิสภาและโจทก์เป็นคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาการที่จำเลยกล่าวถึงผลกระทบว่าจำเลยซึ่งสอนและทำงานเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอดถูกโหวตให้ออกจากกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและได้โจทก์ซึ่งมีอาชีพแม่ค้าขายหมูเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและพูดต่อไปถึงกระบวนการคัดสรรว่าใช้เสียงข้างมากในการโหวตนั้นย่อมหมายถึงจำเลยกำลังวิพากษ์วิจารณ์ถึงกระบวนการในการคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองว่าการโหวตโดยใช้เสียงข้างมากจะทำให้ได้รับบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญไม่ตรงกับคุณสมบัติที่ใช้ในการปฏิบัติงานโดยจำเลยยกตัวอย่างว่าได้คนขายหมูเข้ามาทำงานเกี่ยวกับกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองซึ่งการกล่าวถึงอาชีพนั้นเป็นเพียงข้อเท็จจริงเท่านั้นหาได้แปลความขยายความได้ถึงขนาดเป็นการด้อยค่าโจทก์ซึ่งโจทก์เองก็ตอบคำถามค้านทนายจำเลยว่าโจทก์เองก็มีความภาคภูมิใจในอาชีพของตนเองดังนั้นการเป็นคนขายหมูหาได้หมายถึงว่าจำเลยถูกด้อยค่าว่าเป็นผู้ไม่มีความรู้ความสามารถหรือมือความเป็นมนุษย์ไม่นอกจากนี้เมื่อพิจารณาบริบทของข้อความที่จำเลยได้ให้สัมภาษณ์โดยกล่าวต่อไปในคราวเดียวกับที่โจทก์ฟ้องอีกว่าทั้งนี้จึงได้คนที่เข้ามาเป็นกมธ.ไม่ตรงกับบทบาทภาระหน้าที่และกลุ่มคนที่จะเข้ามาเป็นสวก็ไม่ได้แสดงความรู้ความสามารถให้ตรงกับบทบาทของกมธ.ยอมสอดแสดงถึงเจตนาของจำเลยว่าต้องการพูดถึงกระบวนการในการใช้เสียงข้างมากมาโหวตจะทำให้ได้กรรมาธิการซึ่งไม่ตรงกับภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้ดังนั้นการที่จำเลยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนจึงล้วนเป็นข้อเท็จจริงและการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกระบวนการคัดสรรบุคคลที่เข้าดำรงตำแหน่งกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองเท่านั้นและเมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงอื่นใดนอกเหนืออันจะสอดแสดงให้เห็นเจตนาไม่สุจริตของจำเลยถือไม่ได้ว่าจำเลยดูหมิ่นพยานหลักฐานโจทก์ไม่มีมูลความผิดตามฟ้องพิพากษายกฟ้อง